หนังสปอย วันนี้ผมก็มีหนังมาสปอยให้ฟังอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่อง The Dude in Me ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยนะครับผม มีมาเฟียอยู่คนหนึ่งชื่อว่าจางพันซู เขาเป็นคนเจ้าระเบียบ ทุกอย่างสำหรับเขาเนี่ยต้องเป๊ะ และเขามีลูกน้องคอยคุ้มกันอยู่เสมอ เนื่องจากพันซูมีตำแหน่งเป็นหัวหน้ามาเฟีย แถมพันซูยังพูดภาษาอังกฤษได้อย่างดีเยี่ยม นั่นทำให้เขาสามารถทำธุรกิจกับชาวต่างชาติได้อย่างลื่นไหล ธุรกิจของบริษัทที่เขาทำอยู่ คือการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ และเขาคนนี้ก็คือพระเอกนั่นเอง ลูกน้องของพระเอกเข้ามาบอกพระเอกว่าร้านช่างทำไม้ไม่ยอมขายร้านให้กับบริษัท พระเอกก็เลยบอกลูกน้องว่าให้ใช้วิธีของมาเฟีย นั่นก็คือการใช้ความรุนแรง แทนการพูดเพื่อต่อรอง แต่เหมือนว่าคนคนนี้จะไม่กล้าทำ พระเอกเลยสั่งมือขวาของเขาให้ไปจัดการแทน มือขวาของพระเอกเนี่ยยกพวกไปที่ร้านช่างทำไม้ และเขาก็บอกให้เจ้าของร้านยกมือขึ้น พอเขารู้ว่าเจ้าของร้านคือคนไหน เขาก็บอกให้เจ้าของร้านเซ็นชื่อเพื่อขายที่นี่ แต่เจ้าของร้านเนี่ยไม่ยอมขาย เจ้าของร้านเลยถูกซ้อมอย่างหนัก และถ้ายังไม่ยอมขายอีกแล้วก็ เจ้าของร้านจะต้องเสียแขนข้างหนึ่ง เจ้าของร้านทำไม้เลยต้องยอมขายที่ให้กับแก๊งมาเฟีย หลังจากนั้นพระเอกก็ไปทานราเมงที่ร้านร้านหนึ่ง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพระเอกจะทานแต่อาหารแพงๆ แต่ที่เขามาทานราเมงที่นี่ ก็เพราะว่าเขาเคยทานราเมงที่อร่อยที่สุดจากร้านนี้ พระเอกก็ถามป้าว่าเจ้าของร้านคนเก่าไปไหน ป้าก็บอกพระเอกว่าเจ้าของร้านคนเก่าเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว และเมื่อพระเอกชิมราเมง เขาก็คายออกมาทันที เพราะว่านี่ไม่ใช่รสชาติที่เขาอยากทาน พระเอกเดินไปจ่ายเงินกับป้าเจ้าของร้าน ซึ่งในร้านยังมีเด็กมัธยมชายคนหนึ่งทานอยู่ด้วย เด็กมัธยมต้องรีบไปโรงเรียนตอนนี้ทันที และเขาก็ลืมเอากระเป๋าตังค์มา ป้าเจ้าของร้านเลยให้พระเอกจ่ายเงินแทน พอพระเอกจ่ายเงินเสร็จ ป้าก็บอกพระเอกว่าเธอมีของขวัญบางอย่างจะให้ เด็กมัธยมที่พระเอกเจอในร้านราเมงกลับไปที่โรงเรียนของเขา และเขาก็ขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อไปเอารองเท้าที่ถูกแขวนไว้ พระเอกที่กำลังขับรถอยู่ก็ต้องจอด เพราะว่ามีรถขยะจอดขวางทางอยู่ข้างหน้า เขาลงมาจากรถแล้วก็คุยโทรศัพท์กับลูกน้อง สักพักเด็กมัธยมที่อยู่บนดาดฟ้าก็ร่วงลงมาทับพระเอก จากนั้นภาพก็ตัดไป พระเอกรู้สึกตัวขึ้นมา พยาบาลก็เรียกเขาว่านักเรียน พระเอกก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพยาบาลถึงเรียกเขาแบบนี้ ทุกคนที่เจอเขาก็เรียกเขาว่านักเรียนกันหมด พระเอกเดินไปที่ห้องห้องหนึ่ง และเขาก็เห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง และเมื่อเขาส่องกระจกดู ก็พบว่าหน้าตาของเขาเนี่ยเปลี่ยนไป ซึ่งพระเอกได้เข้ามาอยู่ในร่างของเด็กมัธยม และเด็กคนนี้คือคนที่เขาเคยเจอที่ร้านราเมง นักเรียนคนนี้มีชื่อว่าดงยอน พ่อของดงยอนก็ถามหมอว่าทำไมลูกชายจำเขาไม่ได้เลย หมอก็บอกพ่อของดงยอนว่าการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะทำให้ดงยอนสูญเสียความทรงจำ ซึ่งโดยปกติคนทั่วไปอาจจะเป็นแบบนั้น แต่มันไม่ใช่สำหรับเคสนี้ พระเอกช็อกมากที่เรื่องเป็นแบบนี้ แถมร่างของเด็กคนนี้เนี่ยยังมีเสียงที่นุ่มนิ่ม สายตาสั้น และยังมีพุงที่ใหญ่ พระเอกนึกขึ้นได้ว่าป้าเจ้าของร้านราเมงเคยบอกจะให้ของขวัญบางอย่างกับเขา เขาเลยกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกกับพระเอกว่าร้านอาหารว่างแห่งนี้เนี่ยปิดไปตั้งนานแล้วไม่มีทางที่พระเอกจะมาทานราเมงเมื่อวานนี้ได้แน่นอนพระเอกก็กลับไปหาภรรยาของเขาในร่างเด็กมัธยมซึ่งภรรยาของพระเอกเนี่ยก็คือลูกสาวของประธานบริษัทที่พระเอกทำอยู่ ภรรยาของพระเอกก็งงว่าเด็กคนนี้เข้ามาได้ยังไงเพราะว่าก่อนจะเข้าห้องได้เนี่ยต้องใส่รหัสผ่านถึงจะเข้ามาได้ พระเอกพยายามบอกภรรยาว่าเขาคือสามีของเธอแต่ภรรยาของพระเอกเนี่ยไม่เชื่อแล้วเธอก็เรียกรปภมาจับตัวพระเอกไป พระเอกถูกพามาที่โรงพักตำรวจก็คิดว่าพระเอกเข้าไปขโมยอาหารและดงยอนก็ยังเด็กอยู่ตำรวจก็เลยปล่อยตัวไป พระเอกพยายามจะกลับเข้าร่างเดิมโดยที่เขากระโดดทับร่างของตัวเองหลายรอบแต่ก็ไม่ได้ผล สักพักมือขวาของเขาก็เข้ามาในห้องนี้และมือขวาของพระเอกก็โมโหทันทีเนื่องจากเด็กคนนี้เนี่ยทำให้หัวหน้าของเขาอยู่ในอาการโคม่าเขาจะจัดการกับพระเอกในร่างเด็กแต่ก็ยังไม่ทันได้ลงมือเพราะว่าพยาบาลเข้ามาในห้องนี้ก่อน พระเอกกลับมาที่บ้านของดงยอนพ่อของดงยอนก็ทำอาหารให้ทานซึ่งถือว่าเยอะมากๆสำหรับคนทั่วไปแต่ไม่ใช่สำหรับดงยอน พระเอกไม่อยากทานเนื่องจากอาหารพวกนี้เนี่ยมีแต่ไขมันทั้งนั้นแต่พอเขาลองชิมอาหารเพียงแค่นิดเดียวภาพก็ตัดไปทันทีพระเอกรู้สึกตัวอีกทีเขาก็ทานอาหารบนโต๊ะจนหมดเนื่องจากร่างกายของดงยอนเนี่ยต้องการอาหารจำนวนมาก ต่อมาพ่อของดงยอนก็พาลูกไปที่โรงเรียนเขาก็บอกกับรองอาจารย์ใหญ่ว่าดงยอนเนี่ยต้องถูกแกล้งแน่ๆแต่รองอาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าที่นี่ไม่มีเรื่องแบบนั้นพระเอกเลยบอกทุกคนว่าเดี๋ยวเขาจัดการเอง พระเอกกลับมาเรียนตามปกติอาจารย์ผู้สอนก็บอกทุกคนในห้องว่าดงยอนเกิดอุบัติเหตุทำให้ความทรงจำของเขาหายไปคนในห้องส่วนใหญ่ก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าดงยอน และในช่วงพักเที่ยงพระเอกก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งถูกแกล้งอยู่เธอถูกผู้หญิงอีกคนอยู่เธอถูกผู้หญิงอีกคนหนึ่งเทน้ำส้มใส่จานข้าวจากนั้นก็บังคับให้เธอกินเท่านั้นยังไม่พอเธอยังถูกแกล้งหนักขึ้นหนักขนาดที่ว่าทำให้ทุกคนในโรงอาหารเนี่ยหันมามองกันหมด พระเอกทนไม่ไหวเขาเลยพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยเด็กๆให้ฉันกินเงียบๆได้ไหมวะ ด้วยความที่ดงยอนเนี่ยเคยเป็นคนที่อ่อนแอมากๆเขายอมให้พวกนี้แกล้งมาตลอดคนที่แกล้งดงยอนเลยเดินเข้ามาขู่เหมือนที่เคยทำและเขาคนนี้ก็กำลังจะตบพระเอกแต่อาจารย์เข้ามาห้ามไว้ก่อนคนคนนี้เลยนัดพระเอกให้ไปเจอกับเขาหลังเลิกเรียน ทั้งคู่เจอกันหลังเลิกเรียน ที่เขาเคยเจอมาเขาเลยจัดการผู้ชายคนนี้เพื่อสั่งสอนลูกจ๊อกในกลุ่มก็จะเข้ามาช่วยแต่พวกนี้เนี่ยไม่ได้เก่งเลยสักนิดพวกลูกจ๊อกเลยโดนพระเอกตบจนหน้าสั่นแล้วพระเอกก็เดินออกไปจากที่นี่ หลังจากนั้นก็มีคนคนหนึ่งถูกแกล้งอยู่ในห้องน้ำซึ่งพวกที่แกล้งเนี่ยก็คือคนที่พระเอกเพิ่งสั่งสอนมันหมาดๆบังเอิญว่าพระเอกเข้าห้องน้ำเสร็จพอดีเขาเลยจะเดินออกมาจากห้องน้ำแต่ด้วยความที่พุงของเขาเนี่ยมันใหญ่เกินไปเขาเลยพยายามจะเบียดออกมาและเมื่อเขาหลุดออกมาได้เขาก็ส่งคนที่โดนแกล้งไปกระแทกพวกนั้นด้วยพุงของเขาทำให้พวกขี้แกล้งเนี่ยล้มจนหมดพระเอกเห็นโทรศัพท์ของพวกขี้แกล้งตกอยู่ที่พื้นเขาก็เลยยึดเอาไว้และเขาก็บอกพวกขี้แกล้งว่าพรุ่งนี้เขาจะคืนให้ พระเอกกลับมาที่บ้านเขาก็เปิดคลิปในโทรศัพท์ของพวกนั้นดูและนี่คือคลิปที่ดงยอนถูกแกล้งดงยอนพยายามจะไปเอารองเท้าให้ยอนจองซึ่งยอนจองก็คือผู้หญิงที่เขาแอบชอบอยู่ยอนจองพยายามห้ามไม่ให้เขาทำแบบนั้นแต่ด้วยความซื่อของดงยอนเขาก็เลยจะไปเก็บรองเท้ามาให้เธอและเขาก็เสียหลักร่วงลงมาทับพระเอก วันต่อมาหัวหน้าพวกขี้แกล้งก็ซ้อมลูกน้องเพราะว่าพวกนี้ถูกพระเอกยึดโทรศัพท์ไปพอพระเอกเอาโทรศัพท์มาคืนเขาก็บอกคนคนนี้ว่าเขาได้ก๊อปปี้หลักฐานทั้งหมดเอาไว้แล้วซึ่งถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอีกเนี่ยพระเอกสามารถเอาไปแจ้งตำรวจได้ทันทีแล้วพระเอกก็เตือนผู้ชายคนนี้ว่า อยู่ให้ห่างสายตาฉันไว้ เข้าใจไหม แล้วพระเอกกับคนที่โดนแกล้งอีกคนก็เดินกลับไป ตัดภาพมาที่ภรรยาของพระเอกเธอไม่ได้มีแค่พระเอกคนเดียวแต่เธอยังคบผู้ชายคนหนึ่งด้วยคู่อริของพระเอกก็มาแบล็กเมล์เธอเนื่องจากเขาให้ลูกน้องแอบถ่ายรูปไว้ตลอดแล้วพ่อของเธอเนี่ยเกลียดการมีชู้ที่สุดเธอเลยยอมช่วยคู่อริของพระเอกทุกอย่างเพราะว่าเธอไม่อยากให้เรื่องนี้ไปถึงหูของพ่อเธอ พระเอกเข้าไปในห้องที่ร่างของตัวเองนอนอยู่เขาก็ได้เจอกับมือขวาของเขาซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยคอยดูแลเขามาตลอดหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุพระเอกในร่างเด็กก็บอกมือขวาว่าเขาคือจางพันซูแต่มือขวาของเขาไม่เชื่อพระเอกเลยพูดข้อมูลเรื่องที่เป็นส่วนตัวของมือขวาพระเอกเนี่ยพูดถูกทุกอย่างทั้งเรื่องเรียนจบที่ไหนเริ่มงานวันไหนได้เลื่อนขั้นวันไหนและแผลที่ตาได้มายังไงสุดท้ายคือคำพูดที่ทั้งคู่เคยคุยกันก่อนที่พระเอกจะไปทานราเมง มือขวาของเขาก็เลยเชื่อว่าเด็กคนนี้คือหัวหน้าของเขาจริงๆในช่วงที่พระเอกเลิกเรียนเขาก็คุยกับมือขวาว่าเขาจะลาออกจากที่นี่สักพักยอนจองก็วิ่งมาชนพระเอกแล้วเธอก็ทำตุ๊กตาตกไว้พระเอกเลยตามเธอไปเพื่อเอาตุ๊กตาไปคืนพอคืนตุ๊กตาเสร็จพระเอกก็จะเดินกลับในช่วงที่พระเอกกำลังจะเดินกลับแม่ของยอนจองก็เข้ามาหาลูกสาวทำให้พระเอกเนี่ยถึงกับช็อกเพราะนี่คือคนที่เขาตามหามาตลอดและเธอคนนี้มีชื่อว่ามีซอนพระเอกเผลอเรียกชื่อเธอออกมาทำให้แม่ของยอนจองเนี่ยโมโหมากเพราะมีเด็กมัธยมมาเรียกเธอแบบนี้เธอเลยตีพระเอกจนวิ่งหนีไปพระเอกนึกถึงอดีตในวันที่เขาเคยคบกับแม่ของยอนจองเธอเป็นนักข่าวที่ค่อนข้างจะดุแต่ทั้งคู่ก็รักกันมากๆวันต่อมาพระเอกเข้าไปดึงผมของยอนจองเพื่อที่จะเอาผมของเธอไปตรวจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอใช่ลูกของเขาไหมและเขาก็ให้มือขวาไปดึงผมของเขามาตรวจเช่นกัน ผลการตรวจออกมา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสายเลือดเดียวกันพระเอกเลยพยายามจะปกป้องลูกสาวในช่วงที่เธอโดนแกล้งเธอถูกใส่ร้ายว่าขโมยลิปสติกแต่พระเอกก็บอกว่าเขาเป็นคนขโมยเองและเขาได้ทิ้งมันไปแล้วหลังจากใช้ไปครั้งหนึ่งทำให้ไม่มีหลักฐานเมื่อพวกขี้แกล้งขอดูลิปสติกพอพระเอกกลับมาจากโรงเรียนเขาก็บอกมือขวาว่าให้ไปหักแขนกับขาสี่คนนี้ซึ่งคนในรูปก็คือคนที่ชอบแกล้งคนอื่นในโรงเรียนนั่นเองแต่มือขวาของพระเอกไม่อยากทำเพราะว่าเขาไม่อยากทำร้ายเด็กทางด้านภรรยาของพระเอกเธอก็บอกพ่อของเธอว่าพระเอกยักยอกเงินบริษัทไปสามล้านเหรียญแล้วเธอก็เอาหลักฐานให้พ่อเธอดูซึ่งพ่อของเธอก็คือประธานบริษัทฮันโฮกรุ๊ปบริษัทที่พระเอกทำงานอยู่ส่วนพระเอกก็ถามมือขวาว่าทำยังไงถึงจะสนิทกับลูก มือขวาก็บอกให้ลองทำกิจกรรมร่วมกันดู และเขาก็แนะนำให้พระเอกไปลดน้ำหนัก เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเบาหวานหรือว่าความดันก่อนที่จะกลับร่างเดิม พระเอกเลยนัดยอนจองมาที่ยิม โดยที่เขาขออนุญาตแม่ของเธอแล้ว ทั้งคู่ได้ออกกำลังกายด้วยกัน และที่สำคัญ พวกเขาได้ฝึกทักษะการต่อสู้ทุกวันทำให้ยอนจองเนี่ยได้เรียนรู้วิธีป้องกันตัว ทั้งคู่ฝึกกันอย่างจริงจังและเอาเป็นเอาตาย จนร่างกายของดงยอนแข็งแรงขึ้น ร่างนี้ถูกเผาผลาญไขมันจนหมด นั่นทำให้ร่างกายของดงยอนแตกต่างไปจากเดิม เขากลายเป็นผู้ชาย smart ทำให้สาวๆที่โรงเรียนเนี่ยถึงกับตกตะลึงในความหล่อของเขา และสาวๆที่เคยแกล้งยอนจองก็เช่นกัน พอถึงตอนดึก พ่อของดงยอนก็ถูกมาเฟียตามทวงหนี้ แต่โชคดีที่พระเอกเข้ามาช่วยไว้ ซึ่งพวกนี้เนี่ยสู้พระเอกไม่ได้เลย แต่พ่อของดงยอนก็มาล็อกตัวพระเอกไว้ เพราะว่าเขาไม่อยากให้ลูกชายถูกเล่นงาน มาเฟียกลุ่มนี้บอกให้หาเงินมาคืนให้ได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ และพวกมาเฟียก็เดินกลับไป มือขวาของพระเอกเนี่ยก็เข้าไปจัดการมาเฟียที่เคยรุมกระทืบพระเอก ซึ่งมือขวาของพระเอกไปคนเดียว แต่ตำแหน่งมือขวาที่เขาได้มา เป็นตัวชี้วัดว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน ถึงแม้ว่าเขาจะมาคนเดียวก็จริง แต่ว่าเขาสามารถจัดการมาเฟียในห้องนี้ได้จนหมด มือขวาของพระเอกก็บอกให้หัวหน้าของที่นี่ล้างหนี้ทั้งหมดให้พ่อของดงยอน ต่อมายอนจองก็ถูกแกล้งเหมือนที่เคยโดน แต่ครั้งนี้เธอจะไม่ยอมอีกแล้ว เธอจัดการพวกที่แกล้งเธอจนหมด แล้วเธอก็จะไม่ยอมก้มหัวให้พวกนี้อีกต่อไป แม่ของยอนจองเนี่ยเลี้ยงราเมงพระเอก เพราะพระเอกทำให้ชีวิตของยอนจองดีขึ้นกว่าเดิม และนี่คือราเมงที่พระเอกตามหามานาน ซึ่งนี่ก็คือราเมงสูตรพิเศษที่พระเอกกับแม่ของยอนจองเคยทานด้วยกัน ทีนี้พระเอกก็เช็ดโต๊ะอาหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทำประจำในร่างมาเฟียทำให้แม่ของยอนจองเนี่ยนึกถึงแฟนเก่าที่ชื่อจางพันซู แล้วเธอก็บ่นกับพระเอกว่าเธอแค้นคนที่ชื่อจางพันซูมากๆ เพราะว่าเขาคนนั้นปล่อยให้เธอเลี้ยงลูกคนเดียว สักพักก็มีลูกค้าเข้ามาในร้านนี้ และลูกค้าคนนี้เนี่ยเมามาก เขาใช้มือตีก้นแม่ของยอนจองทำให้พระเอกเดือดขึ้นมาทันที พระเอกเข้าไปจัดการกับคนเมา และในช่วงที่แม่ของยอนจองโดนขี้เมาทำร้าย พระเอกก็เข้าไปช่วย ด้วยความคุ้นชิน พระเอกก็เผลอเรียกเธอว่ามีซอน แล้วพระเอกก็บอกให้เธอไปหลบที่หลังร้าน ด้วยความโมโหจัด พระเอกก็เข้าไปจัดการกับพวกขี้เมาจนร่วงหมด พระเอกเนี่ยซัดไม่ยั้ง จนแม่ของยอนจองต้องเข้ามาห้ามไว้ เพราะถ้าไม่ห้ามเนี่ยผู้ชายคนนี้ตายแน่นอน แม่ของยอนจองเห็นว่ามันแปลกๆ เขาก็เลยถามความจริงกับพระเอกว่าพระเอกเป็นใคร พระเอกก็บอกความจริง แล้วก็พูดเรื่องที่รู้กันแค่สองคน นั่นทำให้แม่ของยอนจองเนี่ยเชื่อในสิ่งที่เขาพูด แต่แม่ของยอนจองจะไม่มีทางยกโทษให้พระเอกเด็ดขาด เนื่องจากพระเอกทิ้งเธอไป แล้วก็ให้เธอเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว ต่อมามีผู้ชายคนหนึ่งมาชวนยอนจองไปงานปาร์ตี้ ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยรวยมาก และเขายังเป็นหนุ่มฮอตของที่นี่ เธอก็เลยตกลงที่จะไป แต่พอเธอไปร่วมงานปาร์ตี้ ผู้ชายที่ชวนเธอมาก็ให้เธอดื่มเหล้า เธอก็ปฏิเสธ ความจริงถูกเปิดเผย ผู้ชายคนที่ชวนเธอมาเนี่ยใช้เหล้าเทใส่หัวเธอ แล้วก็บอกเธอว่าที่เขาชวนเธอมาที่นี่ เพื่อให้ผู้ชายในงานรุมโทรมเธอ โชคดีที่พระเอกเข้ามาช่วยไว้ทัน เนื่องจากมีคนบอกมาว่ายอนจองกำลังจะถูกทำร้าย ซึ่งพวกนี้เนี่ยมีเป็นสิบ แต่ด้วยร่างกายที่ฝึกฝนมาอย่างดี บวกกับประสบการณ์ที่โชกโชนจากเส้นทางสายมาเฟีย นั่นทำให้เขาสามารถจัดการพวกนี้จนร่วงหมด ส่วนยอนจองก็จัดการกับคนที่จะทำร้ายเธอเช่นกัน จากนั้นพระเอกกับยอนจองก็ออกไปจากที่นี่ คู่อริของพระเอกก็จะเข้ามาฆ่าพระเอกร่างมาเฟีย แต่ร่างมาเฟียของพระเอกเนี่ยลุกขึ้นมา นั่นทำให้คู่อริของพระเอกตกใจมาก และเขาก็เสียหลักทำให้หัวฟาดพื้นจนสลบไป ดงยอนในร่างมาเฟียกลับมาที่บ้าน และเขาก็งอแงใส่พ่อทันที แต่พ่อของดงยอนเนี่ยไม่รู้จัก เขาเลยไล่ดงยอนในร่างมาเฟียให้ออกไป สักพักพระเอกก็กลับมาที่นี่ และเมื่อพระเอกเห็นร่างของเขายืนอยู่ เขาก็รู้ทันทีว่านี่คือดงยอน พระเอกเลยอธิบายให้พ่อของดงยอนฟัง ว่ามีการสลับร่างกันเกิดขึ้น หลังจากเกิดอุบัติเหตุ ทีนี้พระเอกก็พาดงยอนมาที่ร้านของแฟนเก่า และเขาก็หลอกเธอว่าเขาสลับร่างคืนกันแล้ว คุยกันอยู่ได้ไม่นาน คู่อริของพระเอกก็พาพรรคพวกมาที่นี่ เพื่อที่จะมาพาตัวจางพันซูกลับไป พระเอกเลยบอกให้ทั้งคู่ไปหลบที่หลังร้าน จากนั้นเขาก็เข้าไปจัดการกับพวกนี้ทันที พระเอกเนี่ยสู้ได้ดีเลยทีเดียว เขาสามารถจัดการกับพวกมาเฟียได้หลายคน จนคู่อริของพระเอกต้องให้มือขวาของเขาจัดการ ชายที่กำลังสู้กับพระเอกในตอนนี้เนี่ยแตกต่างจากคนอื่นในแก๊ง เขาสู้เก่งมาก เหมือนว่าเขามีทักษะการต่อสู้ที่ดี แต่ก็ไม่สามารถหยุดพระเอกที่กำลังเดือดจัดได้ พระเอกเข้าไปซัดหน้ามือขวาของคู่อริแบบไม่ยั้ง แต่พระเอกก็โดนคนในแก๊งคู่อริใช้ขวดฟาดหัว นั่นทำให้เขาเสียหลักไป พระเอกกลายเป็นฝ่ายที่โดนเล่นงานแทน และในช่วงที่พระเอกเหมือนว่ากำลังจะแพ้ เขาก็ดึงเน็กไทของศัตรูเพื่อทำให้หายใจไม่ออก และเขาก็พยายามจะฆ่าคนคนนี้ แต่ก็ยังไม่ทันได้ฆ่า เพราะว่าคู่อริของพระเอกหยิบถังดับเพลิงขึ้นมาฟาดที่หัวของเขา จากนั้นก็ใช้มีดจี้คอพระเอกไว้ แล้วก็บอกให้ดงยอนในร่างมาเฟียออกมา แม่ของยอนจองก็ออกมาแทน ซึ่งเธอลากถังแก๊สมาด้วย เธอเปิดแก๊สจนทั่วห้อง และมือข้างหนึ่งของเธอกำไฟแช็กไว้อยู่ เธอบอกให้ปล่อยพระเอกถ้าไม่อยากตายตอนนี้ แล้วเธอก็บอกพวกนี้ว่าเธอจะนับแค่หนึ่งถึงห้า ถ้าไม่ออกไป เธอจะจุดไฟเพื่อให้แก๊สระเบิด พอเธอนับถึงสี่ พวกคู่อริของพระเอกก็รีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ทันที แม่ของยอนจองก็บอกความในใจทั้งหมดว่าที่ผ่านมาเธอรู้สึกยังไง แล้วพระเอกกับแม่ของยอนจองก็ปรับความเข้าใจกัน ตัดภาพมาที่บ้านเจ้านายของพระเอก เขาบอกลูกสาวว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว เรื่องที่เธอมีชู้ แล้วก็เรื่องที่เธอร่วมมือกับคู่แข่ง เจ้านายพระเอกโทรตามพระเอกมาที่นี่ แต่พระเอกก็ให้ดงยอนในร่างมาเฟียไปหาเจ้านายแทน เพราะว่าถ้าเขาไปเองเนี่ย เจ้านายต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าเป็นเขา เจ้านายของพระเอกเนี่ยจะให้พระเอกเป็นทายาทโฮฮันกรุ๊ปคนต่อไป ลูกสาวเจ้านายก็แย้งขึ้นมา ว่าพระเอกก็นอกใจเธอเหมือนกัน เจ้านายก็ถามว่าจริงไหม ดงยอนที่เป็นแค่เด็กซื่อๆก็ยอมรับว่าเป็นความจริง เนื่องจากระบบสื่อสารของพระเอกกับดงยอนเกิดความขัดข้อง เขาก็เลยต้องตอบไปแบบนี้ จากนั้นดงยอนก็อธิบายว่าการที่อยู่กับครอบครัวเนี่ยมันดีแค่ไหน หัวหน้าเลยคิดว่าคำพูดแบบนี้คือการสละสิทธิ์การเป็นทายาท ดงยอนก็บอกว่าใช่ หัวหน้าก็เลยยอมรับในการตัดสินใจของเขา ดงยอนกลับมาหาพระเอก พระเอกก็ชมว่าดงยอนเนี่ยเก่งมากๆที่กล้าพูดออกไปแบบนั้น ในช่วงที่ทั้งคู่กำลังกอดกันอยู่ ลูกสาวของเจ้านายก็แค้นมาก เธอเลยขับรถชนทั้งคู่ที่กำลังกอดกัน แต่พระเอกเนี่ยผลักดงยอนออกไปทำให้เขาถูกรถชนคนเดียว ในช่วงที่เขากำลังจะตาย เขาฝากให้มือขวาดูแลลูกสาวเขา และเขาก็บอกลูกสาวว่าเขาคือพ่อของเธอ จากนั้นก็ขอโทษเธอในสิ่งที่เขาทำลงไป ไม่นานพระเอกก็หมดสติ ในช่วงที่พระเอกหมดสติ ดงยอนก็เป็นเหมือนกัน พระเอกเข้ามาในห้องผ่าตัด ก็มีคุณหมอคนหนึ่งพูดกับเขาว่า ชอบของขวัญที่ฉันให้ไหมล่ะ ซึ่งเนี่ยคือคุณป้าร้านของว่างนั่นเอง หกเดือนต่อมา ทั้งคู่ได้กลับร่างของตัวเอง ทุกคนต้อนรับดงยอนเมื่อเขากลับมาที่โรงเรียน พวกเกเรถูกย้ายไปที่โรงเรียนอื่นจนหมด ส่วนคนที่ยังอยู่ที่นี่ก็คือคนที่กลับใจแล้ว ดงยอนก็ได้ตามที่หวัง เพราะว่าตอนนี้สาวที่เขาชอบก็ชอบเขาเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือยอนจองนั่นเอง ส่วนพระเอกก็มาอยู่กับแม่ของยอนจอง แล้วพระเอกก็ยกตึกของเขาให้เธอ เพื่อให้เธอเปิดร้านอาหาร โดยที่มีพ่อของดงยอนอยู่ที่นี่ด้วย และมีมือขวาของพระเอกคอยช่วยงานอีกแรง พวกเขาทุกคนกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน และร้านอาหารแห่งนี้มีชื่อว่า ร้านของว่างยอนจอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง